โบเมลดา ภณณวัสน์ บวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ เรียกได้ว่าเคมีดีงามสุดๆเลยแหละค่ะสำหรับพระนางเคมีใหม่อย่างพระเอกหนุ่มภณณวัสน์ ผู้พันชศรีและนางเอกสาวโบเมลดา หลังโคจรมาร่วมงานกันในละครเรื่องใหม่ทางช่องสามอย่างคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ผลงานละครแฟนตาซีทะลุมิติโดยบริษัทถนัดละครของป้าแจ๋วยุทธนาที่ล่าสุดก็ได้จัดพิธีบวงสรวงเพื่อเปิดกล้องถ่ายทำละครกันเรียบร้อยแล้วโดยพระนางของเรื่องอย่างพลโบในวันบวงสรวงก็สวยหล่อเคมีดีงามสุดๆจนแฟนๆต่างจับตาและรอคอยให้ละครออนแอร์ไวๆเลยแหละค่ะเอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้การถ่ายทำราบรื่นนะคะเพราะถ้าการถ่ายทำราบรื่นและผ่านไปได้ด้วยดีอีกไม่นานแฟนๆก็คงได้รับชมกันแล้วก็เป็นอีกหนึ่งพระนางตัวท็อปของช่องสามเลยก็ว่าได้เพราะพลเองก็เป็นพระเอกตัวท็อปที่มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดในขณะที่โบเองแม้จะเพิ่งย้ายมาอยู่ในช่องสามแต่ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีเพราะผู้จัดการพากันรุมจีบและดึงตัวไปร่วมงานจนมีละครที่รอถ่ายทำหลายเรื่องเลยทีเดียว